สวัสดีค่ะ ดร.ม้อยนะคะ วันนี้มามอบยุทธวิธีดีๆนะคะสำหรับการเป็นดาวเหนือนะคะ อันนี้เป็นยุทธศาสตร์เขาเรียกว่าสำหรับการเข้าสู่สังคมหรือเป็น social skill นะคะ ซึ่งสำคัญมากๆและจำเป็นมากๆสำหรับโลกปัจจุบันที่เป็น IT หรือที่เป็น AI หุ่นยนต์นะคะ สิ่งที่ทุกคนค้นหาก็คือสิ่งนี้นะคะฉันแอบบอกเคล็ดลับอยู่ในนักเดินทางภายในพลังมหาปัญญานะคะ แล้วเราจะเป็นดาวเหนือกันได้ยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปเป็นดาวเหนือ ดิฉันถามคำถาม self coach ในข้อแรกนะคะ หรือใน เขาเรียกน้ำจิ้มก่อนที่จะไปสู่ตัว ยุทธวิธีนะคะ ว่าคำว่าดาวเหนือในความหมายของทุกท่าน ท่านคิดว่าอย่างไรนะคะเรา ลองตอบดูนะคะ แล้วก็ข้างหลังนี้ฉันก็เลยเป็นฉากของดาวเหนือ ดาวแห่งความส่องสว่าง ดาวแห่งการนำทางทิศต่างๆนะคะ เป็นความสุขสดใสที่เรามองเมื่อไหร่ก็มีความสุขสดใสนะคะ เอาละทุกท่านคงจะตอบเรียบร้อยไปแล้วระหว่างที่ฉันพูดตรงนี้นะคะ ดิฉันขออธิบายคร่าวๆนะคะ นิดหน่อยนะคะ ที่เหลือลองไปหาดูเพิ่มเติม ดาวเหนือจะมีจุดอัตลักษณ์สำคัญคือ ดาวเหนือจะไม่เปลี่ยนทิศ เขาจะอยู่ทิศเหนือทั้งคืน เพื่อจะเป็นดาวนำทางนำให้ผู้นักเดินทางทางเรือหรือทาง บกหรือการเดินทางในป่าที่จะรู้ว่าทิศนี้คือทิศเหนือ นี่คือความมั่นคงและมั่นคงในหัวใจของที่เป็นดาวเหนือนะคะ อันที่สอง ดาวเหนือจริงๆอยู่ไกลมาก แล้วมีขนาดใหญ่มากกว่าพระอาทิตย์มากๆเลยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น 2,500 เท่านะคะ ซึ่งมีพลังแสงอยู่ 2,500 เท่าใหญ่ประมาณ 500 เท่านะคะ ใหญ่มากๆ แต่เขาอยู่ไกล เขาก็ส่องสว่าง ดังนั้นสิ่งที่ทุกท่าน จะเป็นดาวเหนือ ก็ให้นึกถึงคุณสมบัติของเขาว่าเขามั่นคงและมั่นคงอยู่ในหน้าที่ของเขา สิ่งที่เราจะจัดการให้ตัวเราเป็นดาวเหนือ ข้อที่หนึ่งก็คือเราจะต้องมีความมั่นคงมั่นคงอยู่ในหัวใจของเรา นั่นคืออะไร นั่นคือการกลับเข้ามารู้จักตัวตนของเรา รู้จักศักยภาพ รู้จักว่าตัวเรามีข้อดีคือพรสวรรค์ ข้อที่เป็นต้องฝึกซ้อมหน่อยเขาเรียกว่าพรแสวง ซึ่งดิฉันเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ พรสวรรค์และพรแสวงนะคะ เราต้องเข้าใจเพื่อเราจะเกิดความมั่นคงและมั่นคงในหัวใจ การเกิดสิ่งนี้ปุ๊บจะเกิดอันนึงคือ self-esteem จะเกิดขึ้นในหัวใจของเรา เมื่อเราเกิดตรงนี้มันคือตัวบันไดไต่เต้าที่จะทำให้เราก้าวขึ้นไปในการทำทุกอย่างอย่างมั่นคงไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม และถ้าคุณมีสิ่งนี้คุณเป็นดาวเหนือแน่นอน ดาวเหนืออยู่ในหัวใจคุณแน่นอนนะคะ รวมทั้งเป็นดาวเหนือ อยู่ในหัวใจคนอื่นนี้ในข้อหนึ่งจะมักจะเห็นในดาวเหนือในหัวใจคนอื่น เพราะคุณจะเป็นผู้นำเป็นคนที่ทุกคนเห็นเด่นในการนำทิศนำทางคนอื่น ข้อที่2นะคะสำคัญไม่แพ้อันแรก ดาวเหนือ ที่อยู่ในหัวใจคุณสำคัญมากๆนี่สำคัญมากซึ่งในชั้นเขียนหนังสือเล่มที่6นะคะพลังมหาปัญญาเล่มนี้นะคะเป็นการสร้างดาวเหนือในหัวใจของคุณเพราะดาวเหนือที่อยู่ในใจ ของคุณจะเป็นเข็มทิศที่มั่นคงและส่องสว่างอยู่กลางหัวใจคุณจะนำทางให้คุณไปถูกทิศถูกทางนำทางให้คุณไปสิ่งที่ถูกต้องนะคะซึ่งอันนั้นคือมรรคที่1ข้อแรกมรรคมีองค์8นะคะสัมมาทิฏฐิจะนำพาให้คุณได้เดินถูกทิศถูกทางว่าทางไหนที่ถูกต้องทางไหนที่จะไปไม่ถูกทางแล้วการที่เราจะมีสิ่งนี้แล้วเพิ่มพูนในสิ่งอื่นๆเราเรียกว่าปัญญาเราจำเป็นต้องฝึกฝนตัวเราให้เกิดปัญญาถ้าเราเกิดปัญญาเราจะเป็นดาวเหนือที่ส่องสว่างอยู่กลางหัวใจเราเพราะปัญญาเนี่ยค่ะเป็นดาวเหนือที่ส่องสว่างอยู่ในกลางหัวใจเราจะทำให้เรารู้ตัวและสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขเป็นปกติสุขตามศีลและจะมีสมาธิมี พลังในการส่งกระแสจิตต่างๆผ่านการทำสมาธิและที่สำคัญคุณจะมีปัญญาในการแยกแยะสิ่งที่ดูที่ถูกที่ต้องที่ควรหรือสิ่งที่ไม่ถูกต้องรวมทั้งเข้าใจหลักแห่งไตรลักษณ์เข้าใจหลักแห่งธรรมเข้าใจธรรมชาตินั่นหมายความว่าตัวของคุณเกิดความสุขสงบในหัวใจและคุณกำลังทำให้คุณกลายเป็นคลื่นแม่เหล็กที่สามารถส่องสว่างได้กลางใจคนอื่นและกลางใจคุณและจูนกับจักรวาลได้เช่นเดียวกันนะคะเทคนิคนี้นอกจากคุณจะเป็นดาวเหนือที่ให้ผู้อื่นคุณจะเป็นดาวเหนือให้กับตัวคุณเองและที่สำคัญคุณก็จะเป็นตัวที่เชื่อมกับพลังทั้งหลายทั้งมวลในจักรวาลซึ่ง กว้างไกลและใหญ่มากนะคะซึ่งดิฉันเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะพลังมหาปัญญานะคะในเล่มนี้ก็ลองไปดูนะคะคุณจะพบในเนื้อหาสาระที่เป็นแก่นหลักสำคัญให้คุณไปทำและดึงปัญญาของคุณมาใช้ได้อย่างแยบยลและทรงพลังมากๆนะคะพบกันใหม่กับดิฉันนะคะดร.ม้อย ดร.Pantipa Chanate สวัสดีค่ะ